ยินดีต้อนรับสู่ ทิปปี้ in Wonderland นะคะ วันนี้ก็มาดูบ้านน้อยๆ เบาเบาเบาไหมเบา มีม้าหมุน บ้านนี้ทำ สร้างมาในคอนเซปต์ที่แบบอยากทำอะไรก็ทำอะค่ะ จริงๆแล้วมีบ้านรักขึ้นมาก่อน หนึ่งหลัง แล้วพออยู่ๆไปก็อยากมีนั่นมีนู่นมีนี่อะไรที่ไม่เกินกำลังเกินไปหรือว่าบางอย่างก็มันก็ใช้เวลานานนะคะในการทำอย่างเช่น การทำบ้านในสวนที่ คนจะชอบบอกว่าทำไมเหมือนสวนของฝรั่งเศสมันไม่มีความตั้งใจหรอกค่ะ มันเป็นการดัดแปลงให้ต้นไม้ ที่ปลูกที่นี่มันอยู่ได้ก็คือต้นชาดัด ส่วนสระว่ายน้ำมันก็มีอยู่แล้ว ชอบ Alice in Wonderland ก็สร้างที่ยิงปืนขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องราวของ Alice in Wonderland ม้าหมุนอันนี้เรือนนี้ก็ต่อเติมมาจากเรือนสระว่ายน้ำ พวกเราก็อยากได้ม้าหมุนกันก็ทำม้าหมุนเป็นนี่แหละค่ะ Merry Go Round คำภาษาอังกฤษที่อยู่รอบม้าหมุนอันนี้ Love is all around เราควรอยู่ที่ที่มีความรักอยู่รอบๆ หรือเราอยู่ที่ไหนก็ได้ เราก็ควรจะรักอะไรทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราค่ะ คนชอบถามว่าทำไมกระต่ายเยอะจัง จริงๆแล้ว เป็นเพราะเกิดปีกระต่ายค่ะ แล้วเวลาคน ให้ของก็มักจะให้เป็นกระต่าย แล้วก็ประกอบกับตัวเองก็ชอบกระต่าย แล้วกระต่ายมันก็เป็นอะไรที่น่ารัก ก็เลยมีกระต่ายเยอะไปหมด เป็นคนชอบ อ่านหนังสือ อย่าเรียกว่าอ่านหนังสือเลยค่ะ เป็นคนชอบดูหนังสือ เป็นคนชอบเปิดหนังสือ แล้วก็ชอบเหมือนเอาตัวเองมุดลงไปในหนังสือมากกว่า เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของหนังสือ แล้วเลยชอบหนังสือที่เป็นรูปภาพ เหมือนเขามีชีวิตอยู่ในบ้านเรา ก็แค่อยากให้ทุกสิ่งในบ้านนี้มัน มันมีชีวิตขึ้นมาไม่ว่าเขาจะเป็นการ์ตูนเป็นของเล่นเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแม้แต่หนังสือก็เลยชอบหนังสือเล่มใหญ่ๆเหมือนกับเราฝังตัวลงไปในหนังสือได้เวลาเราเปิดแล้วมันเหมือนกับ เป็นอีกโลกนึงเป็นอีกมิตินึงซึ่งอยู่ตรงหน้าเรา จริงๆแล้วการอยู่บ้านเนี่ย หลักการก็คือทำยังไงก็ได้ให้บ้านมันมีชีวิตหรือทำให้สิ่งที่เราอยู่แล้วรอบๆตัวเรามีชีวิตกันที่จะให้เขามีชีวิตก็คือต้องสร้างเรื่องราวให้กับเขาต้องเล่นกับเขาต้องสนุกที่จะมีชีวิตกับเขาค่ะอย่างม้าหมุนก็เล่นกันเป็นประจำ ก็มานั่งเล่นกันไปแล้วชอบเปิดไฟเพราะว่าเวลาไฟมันสะท้อนกับต้นไม้ต้นนี้แล้วเราจะเห็นเป็นลูกไฟเล็กๆๆๆที่อยู่บนต้นไม้แล้วเราจะนึกว่าโอ้มันเป็นผลมหัศจรรย์ของต้นไม้คืออะไรเป็นคนเพ้อเจ้อค่ะนึกอะไรไปเองเรื่อยๆก็อย่างที่ทราบนะคะเป็นคนไม่น้อย ก็เป็นคนเยอะอยู่